สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะตอนนี้พี่ก็อยู่ใกล้ๆแม่น้ำนะครับพี่เจอเจ้า otter นะ นี่ใช่ไหมอยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำนั่นไงใช่ไหม โอเคเดี๋ยววันนี้พี่จะจับเจ้า otter นะ ตอนนี้พี่ก็เรียกเจ้า อาเจนมาแล้วอยู่ข้างหลังแล้วโอเคเดี๋ยวเราก็ ขี่อาเจนเลยสไปโน นี่ กวนใจ เดี๋ยวจะเสียวโอเค เรียบร้อยตัวดูๆแถวนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะ โอเคอาเจนมาแล้ว เดี๋ยวเราก็ขี่อาเจนคีบกลับบ้านเลยแล้วกันเนาะ ตั้ง โจมตีไว้โอเคมาอาเจนไปคีบเจ้า otter หรือเจ้าตัวนาคกลับบ้านกัน อยู่ตรงไหนอะ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ปลา เฮ้ย ปลาสองตัวเลยหายไปไหนเนี่ย ยิ่งหายากๆอยู่พี่บินหามาพอนานพอสมควรเลยนะกว่าจะเจอ ลองดำดูสิ เฮ้ย หายไปไหนอะ โอ้โห บินมาทั่วแผนที่เพิ่งจะมาเจอ เฮ้ย ส่วนใหญ่มันจะอยู่แถวๆแม่น้ำนะเจ้าตัวนาค ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่เอาอุ๊ยอะไรกัดเราเนี่ย อะไรกัดเรา โอ้โน่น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  มีอะไรมาจัดการกิฟฟินของเรา มา ถือดาบเรียบร้อย มา โอ้เจ้าแรปเตอร์มากัดอาเจนของเรานี่เรียบร้อยไป โอเค แต่ปัญหาเลย มันอยู่ไหนอะ เฮ้ยไม่เจอจริงๆเหรอ ตุยไปแล้วหรือยัง ไม่เจออะเฮ้ย อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์บินมาตั้งแต่เหนือจดใต้ใต้ขึ้นเหนือไปอีกทีตะวันออกไปตะวันตก เฮ้ย โหนี่ เราลงมาว่ายน้ำนี่ถือว่าเสี่ยงมากเลยนะ เฮ้ยมันหายไปไหนอะเดี๋ยวลองบินดูขึ้นข้างบนดิ อยู่ไหนอะ มันต้องเห็นเป็นเงาๆแล้ว อันนี้ก็ไม่ใช่นะ หายอ่ะ เฮ้ย นี่ไง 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 ข้างหลัง ใช่ใช่ใช่ ใช่นะ ใช่ใช่ใช่ โอเค เจอแล้ว โอ้โห หายไปนาน นึกว่าตุยไปซะแล้ว เดี๋ยวเราก็ ใช้เจ้านกอาเจนเนี่ยแหละคีบมา มัน จะคีบได้ไหมเนี่ย ใช่ไหม ใช่เลยนี่นะครับ นี่เจ้าตัว otter นะครับ ว่ายน้ำอยู่ โอเค ใช่เลย หรือว่าไม่สูงไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจับมันก่อน ไป อาเจน คีบมา มันอยู่ตรงไหน คีบในน้ำน่าจะได้อยู่นะ กด อึ๊บ ติดไหม โอ้ ไม่ติด ไม่ติด แล้วไปไหนล่ะ นี่นี่ข้างหน้า ข้างหน้า อึ๊บ อุ๊ย โอ้โห ดันมาตกน้ำ อ่ะ อีกทีนึง ให้มันบินมาใกล้ๆผิวน้ำหน่อย นี่นี่นี่ข้างหลัง ข้างหลัง โอเค คีบสา โอเค ครั้งนี้ติดแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเราก็บินกลับบ้านเราเสาเขียวเลย เดี๋ยวเรา เรียก โอเค กิฟฟินตามมานะครับ ไป กลับบ้านเราดีกว่า โอ้โห กว่าจะตามหาเจอ นึกว่าเจอตัวอื่น กัดตุยไปแล้ว ไปเลย วันนี้ก็จับเจ้าตัวนาคนะ เจ้าตัวนี้สามารถเอามาแบกไว้บนไหล่ได้นะครับ อาหารที่เขาชอบเลยก็คือเนื้อปลาเนาะ เนื้อปลาประเภทต่างๆ น่าจะบินทีเดียวถึงเสาเขียวนะ ไม่อยากจะปล่อยให้มันตกไปข้างล่าง แล้วก็พักให้ stamina ขึ้นนะครับ เพราะว่ากลัวโดนตัวอื่นสอยล่วงไป กว่าจะตามหาเขาเจอนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรเลย น่าจะถึงอยู่นะ stamina ที่เรามีอยู่ ใกล้ถึงแล้ว อย่างน้อยขึ้นไปบนแท่น บ้านเราก่อนละกัน ถึงอยู่นะ ถึงอยู่ อีกนิดนึงจะถึงบ้านแล้ว อีกนิดนึง โอเค อีกนิดนึงจะถึงกรง เอาให้ถึงกรงเรา กรงจับ กรงจับ แม่นไหม ฟึบ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จอด ตรงนี้ แล้วก็จอดเจ้ากริฟฟิน โอ้โห ดันบินค้างอยู่ข้างบนสูงอีก จอดยังกริฟฟิน อ่ะ จอดเรียบร้อยนะครับ โอเค เราก็มาดู อ่ะไปไหนล่ะ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อยังอยู่โถเอ้ยรู้ว่าบัง โอเค อยู่นิ่งเลยนะครับสำหรับการจับเจ้าตัวนี้นะครับก็ใช้แบบ passive เนาะเอาเนื้อปลามาไว้ตรงที่ช่อง hotkey เนื้อปลาก็อยู่ที่เจ้าสไปโนนี่แหละอ่ะเพิ่มพลังโจมตีไปโอเคเอาเนื้อปลามาไว้ สัก2ชุดละกัน โอเค ไป ได้กระบวนการจับ เอานี้ไว้โอเคแล้วก็ใส่ เมื่อกี้เรียกมันมานะครับเลยหลุดมาอยู่ติดกับตัว เอามาอีกสักหน่อยไหม โอเค ไป ได้เวลาจับเจ้า otter กันนะครับ โอเค ยัดเลยเนาะ ไม่ต้องใช้ยาคูลละยัดเลยปลอดภัยอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปต่อยมันดิ เดี๋ยวเก็บอึก่อนโอเคแล้วก็ ยัดเนื้อปลาไปโอเคครับกินไปแล้ว เดี๋ยวก็รอ กินทีละ12โอเคได้อยู่อาจจะต้องใช้เวลารอเขาหิวพอสมควรเลยนะครับ นี่ค่อนข้างจะเป็นตัวที่น่ารักเลยนะเจ้า otter หรือเจ้าตัวนากใช่ไหม เจ้าตัวนากแต่ก่อนเกิดมานานแล้วใช่ไหม ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้วเหรออันนี้ไม่แน่ใจนะครับน้องๆใครรู้ก็ช่วยบอกทีละกันเนาะ skill ของเจ้าตัวนาก ก็มาไว้บนคอแต่ไม่รู้ ให้ประโยชน์อะไรเราไม่แน่ใจนะน้องๆใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยละกันเนาะ พี่ก็แค่จับมาให้ครบทุกตัวนั่นเท่านั้นแหละ skill ของแต่ละตัวเนี่ยพี่รู้ไม่ลึกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จอดเจ้ากิฟฟินจัดเรียง ไดโนเสาร์ในบ้านเราให้สวยงามก่อนจะได้ดูไม่รกนะ โอเคหิวอีกทียังหิวแล้วนะครับยัดอีกทีเลย โอเค เดี๋ยวอาจจะ ต้องตัดคลิปไปเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับ ก็ ที่เหลือก็คงไม่มีอะไรยากก็แค่ยัดยัดไปจนกว่ามันจะเป็นของเรานั่นเองเนาะ โอเคเดี๋ยวอาจจะตัดคลิปไปนะครับ โอเคก็กลับมากันอีกครั้งแล้วนะตอนนี้ หิวอีกแล้ว ยัดเลยแน่ เราก็ย่อตัวมายัดเลย ใกล้แล้วเดี๋ยวอีกทีนึงน่าจะเป็นของเราแล้วแหละ ก็ใช้เวลาพอสมควรกว่าเขาจะหิวและจับเขาได้ขนาดนี้ กระดึบกระดึบไปใกล้ๆ มันเป็น ตัวใจดีนะครับ อยู่นิ่งๆ ให้เราจับนิ่งๆเลย แต่ถ้าไปจับตามธรรมชาติเนี่ยน่าจะ จับยากอยู่ เพราะว่ากว่ามันจะหิวแล้วก็จะเจอตัวอื่นมาสอยไปเนาะอ่ะใส่ไปเรียบร้อยครับ เป็นของเราแล้ว โอเค เป่าหยุด แล้วก็เอามาไว้ โอเคแบกเลยนี่ โอ้โห พันรอบคอเราเลยนะ ไปทำปกคลิปกัน นี่ จับจะได้แล้วนะครับ เจ้าตัว otter หรือเจ้าตัวนากนั่นเอง ขอดูตอนมันอยู่บนคอเราสิ โอ้โห น่ารักอ่ะ นี่ ให้ความอบอุ่นเลย กับตามลำคอของเรานะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวโยนลงไปแล้วกัน เฮ้ย โอ้โห นึกว่าตกหน้าผา โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการจับเจ้า otter นะ หรือเจ้าตัวนากนะ ก็จับไม่ยากใช้แบบ passive ยัดอาหารเนื้อประมาณจำพวกปลาให้เขานะครับ เขาก็ชอบกินประมาณนี้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ